สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาเปิดตู้กาชาธาตุมืดกันนะครับอ่ะส่วนตาราง login นะอ่าใครที่ login ไวผมต้องใช้คำว่า login ไวตามปกตินะครับคือถ้าเกิดเป็นผู้เล่นเก่าเนี่ยจะรู้อยู่แล้วครับในเรื่องของเทคนิคนี้นะอ่าส่วนผู้เล่นมือใหม่ให้เป็น trick นะครับทุกๆตารางอ่าไม่ว่าจะเป็นตาราง login รายเดือน ตาราง login พิเศษนะครับในวันแรกที่ตารางนั้นๆมาเนี่ยมันจะมาตอนสี่ทุ่มอ่าเราต้องเข้าเกมมาตอนสี่ทุ่มถึงก่อนเที่ยงคืนเท่านั้นอ่ามีโอกาสเดียวเท่านั้นนะที่จะทำ login ไวได้นะครับพอมันข้ามเที่ยงคืนปุ๊บเนี่ยตารางก็จะ run เป็นวันที่สองอ่ะวันนี้มาบอกกันหน่อยนะครับว่าอ่ากบเก้าดาวเอาไปปั้นตัวอะไรกันนะเพราะบางคนอาจจะมีบวกสามแล้วหรืออาจจะสะสมกบอยู่นะมีกบสามตัวแล้วก็ได้ตัวที่สี่อ่ะซึ่งวันนี้วันศุกร์พอดีนะครับก็เป็นวันตีบวก Ranger ด้วยนะครับ อ่ะ login เซอร์ไพรส์อะไรเนี่ยเออแจกกันยุบยับอยู่เหมือนกันนะอ่ะซึ่งก็แจ้งกันหมดแล้วนะครับตอนนี้ข้อมูลหลังบ้านตัวเกมเขาแก้ปัญหานู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายครับอ่ะส่วนเรื่องของปัญหา Facebook นะครับผมแจ้งที่เพจไปแล้วนะอันนี้เป็นเรื่องของทางไลน์สรุปเนี่ยไอ้เรื่องของการอ่าโอนย้ายบัญชีเนี่ยของไลน์กับ Facebook เนี่ยยกเลิกไปแล้วอันนี้คือใครที่ไม่ได้ผูกก็จบเรียบร้อยนะครับรายละเอียดไปดูที่เพจผมนะ TKrangers Game Zone นะครับก็แปะลิงก์เอาไว้เป็นข้อมูลของทางไลน์นะคือเกมเขาไม่ได้แจ้งเพราะว่าข้อมูลมันเป็นของทางไลน์นะครับอ่านะครับแต่ก็เข้าใจแหละเพราะว่าเราไม่รู้เรื่องอะไรพวกนี้เลยผมก็ไม่รู้ครับว่ามันจะมีอ่าเรื่องของกำหนดการยกเลิกนะเพียงแต่ว่าอ่าทางตัวเกมเนี่ยเขาก็เคยบอกผมมาผมก็ทำคลิปบอกตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วน่าจะประมาณพฤศจิกอ่ะเพราะว่าตอนนั้นน่ะมันมีเรื่องของการปิดเซิร์ฟยาวๆนะเกี่ยวกับเรื่องของการ login Facebook สองครั้งเลยนะผมก็ทำคลิปบอกว่าต้องเชื่อมได้แล้วนะเพียงแต่ผมไม่รู้ข้อมูลนี้ว่าเฮ้ยมันมีกำหนดการอ่าที่แบบว่า ห้ามเชื่อมต่อแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จบเลยนะครับอ่ะตู้มืดนะตู้มืดก็มาถึงวันที่ยี่สิบหกนะครับอ่ะเตรียมเปิดกาชากันได้เลยนะครับอ่ะซึ่งใครที่ ruby หมดตัวกาชาหมดนะอ่ะอยากเติมแพ็คอยากเปิดเกียร์จะเปิดมืดจะรอเปิด collabo นะครับอ่านะครับก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ก่อนนะครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติม ไอ ดี ผูกอะไรเอ่อเติมได้หมดเลยนะ ไลน์ Facebook Google Apple ครับเติมได้หมดเลยครับเติมถูกนะมีแค่ระบบ iOS เน้นย้ำนะครับแต่ว่าบริการพิเศษที่ต้องเติมจากร้านลุงเท่านั้นอ่ะส่วนใหญ่เนี่ยเราใช้ Android กันหมดใช่ไหมอ่าให้ลุงครับเติมให้ด้วยระบบ iOS ครับ Ruby ครับเติมเยอะลดเยอะให้ลุงเปิดกาชาให้เลยก็ได้ครับหรือว่าเก็บ Ruby เอาไว้ให้ที่ iOS นะครับส่วนแพ็คต่างๆเนี่ยเรากดรับเองได้หมดเลยแต่ถ้าเกิดเกี่ยวกับ Ruby ปุ๊บนะให้ลุงจัดการให้ครับเป็นบริการธนาคาร Ruby นะก็จะเก็บ Ruby ฝากเอาไว้ให้ที่ iOS จะใช้เมื่อไหร่ก็แจ้งลุงได้เลยแต่ต้องเติมจากร้านลุงเท่านั้นนะนะครับอ่ะรีบเติมเลยครับ Ruby กับแพ็คต่างๆนะโดนมากในเดือนนี้นะครับอ่ะส่วนใครเล่นเกม Garena Black Clover Mobile อ่ะก็เติมได้นะราคาถูกเช่นเดียวกันครับมาดูแพ็คแล้วก็ไปเติมที่ร้านครับเดี๋ยวแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกกว่าไปใส่ใจคนเติมครับทักแชทแล้วเงียบก็ add ไลน์ไปหนึ่งช่องทางครับที่ at sign ลุงเก้าแปดแปดอ่ะพร้อมก็รีบไปจัดได้เลยนะครับ คือได้ใช้รูบี้ลากยาวอ่ะเดือนหน้าก็โคโรโบนะอ่ะซึ่งโคโรโบครับจะมาในวันที่สามสิบเอ็ดมกราคม น่าจะเป็นวันพุธอ่ะส่วนคำใบ้โคโรโบนะใครไปเติมร้านลุงก็ถามลุงแล้วกันนะครับว่าใบโคโรโบจะมาวันไหนส่วนผมนี่ไม่แน่เดี๋ยวไปดูข้อมูลก่อนเผื่อจะมีข้อมูลมาก่อนก็ได้นะ อ่ะมืดนะครับก็มาเพียบเลยนะครับก็ โอ้กี่ตัวตามนี้อ่ะกดดูกันเองนะอ่ะซึ่งก็ทำคลิปแนะนำไปแล้วนะครับว่าอ่ามันมีตัวไหนน่าโดนบ้างนะครับอ่ะของผมเนี่ยก็จะมีการดูเหมือนกันนะอ่ะอย่างของผม ไอ ดี หลัก เออโคราโบก็มาเอาไงดีวะเนี่ยนะว้าวุ่นอยู่เหมือนกันนะเนี่ยว่าแบบเฮ้ยจะเปิดอะไรดีนะครับแต่ผมเน้นย้ำนะนะผมจะใช้วิธีการแบ่งเปิดอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเกิดทุ่มเทไปจนหมดแล้วมันมันไม่ได้นะมันก็ปวดใจนะผมจะใช้วิธีการแบ่งเปิดผมจะใช้วิธีการที่ว่าถ้ามันจะมาเดี๋ยวมันก็มาเองนะครับอ่ะ ไอ ดี หลักนะโอ้โหมืดคือแบบว่า <laughs> มืดจริงๆนะเปิดแล้วหน้ามืดมากอ่ะผมอยากได้ตัวนี้นะอ่าบาวยมทูตครับอ่าอยากได้ตัวของมูลของนาฬิกาอ่ะ พี วี พี ไม่รู้มันจะได้มีตัวเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับคือบางทีมันก็อ่าสมมติใช้ไม่ดีก็ไปเล่นโหมดอื่นนะพิชเชอร์อย่างเงี้ยก็ยังไม่มียังไม่ได้นะอ่าไอไว้อย่างงี้นะอ่าเพราะว่าลีกของผมเนี่ยเจอธาตุแสงพลังตึงๆนะก็อาจจะต้องใช้ไอไว้มาช่วยครับปูได้ซ้ำไม่เป็นไรเอาไปตีบวกอ่ะใครได้ซ้ำนะเอาไปตีบวกเป็นเก้าดาวตีบวกนอกนั้นผมไม่อยากได้เลย เฉยๆนะครับอาจจะแบบอัดสล็อตก็ได้นะเออเพราะว่าสล็อตยังไม่มีอ่าเผื่อนำมาเล่นนำมาทดสอบให้ดูนะครับ อ่ะเปิดกันยี่สิบใบ อ่าให้แบบเหลือไปเปิดโคโรโบหน่อยเพราะผมเชื่อเรื่องเพิ่มโอกาสในรอบโคโรโบนะครับ อ่าตู้มืดน่าจะมีโอกาสได้มากกว่าตู้แสงไหมอันนี้หมายถึงตัวเลทนะแต่พอเปิดจริงเนี่ย นี่ไงนี่คือเปิดจริงนะเปิดจริงนี่คือจังหวะใครจังหวะมันจริงๆนะอ่าบางคนไปโชคดีตรงแสงอาจจะโชคร้ายตรงมืดบางคนโชคร้ายตรงเอ่อตรงแสงอาจจะมาโชคดีตรงมืดก็ได้นะคือเหมือนตัวมืดจะจำนวนน้อยกว่าเลทมันก็เลยจะเพิ่มสูงขึ้นนะครับเพราะว่าตัวแสงเนี่ยมันมาเยอะนะตัวแสงเนี่ยตอนนี้มีเยอะกว่าเอ่อมืดค่อนข้างจะเยอะอยู่ไงเมื่อก่อนมันจะมาคู่กันคือแสงมามืดก็ต้องมานะครับมันจะต้องเป็นจำนวนที่เท่ากันเดี๋ยวนี้ไม่ละแสงนำไปก่อนแล้วนะเอออย่างที่บอกครับว่าธาตุอวยของตัวเกมคือธาตุแสงเขาก็บอกเออเขาก็บอกตรงๆนะธาตุปกติก็เป็นธาตุไม้อย่างนี้นะ อ่านะครับ มันก็เป็นเรื่องของตัวเกมนะครับ นี่ครับอะไรวะเนี่ยไอดีหลัก เออโคโรโบพอวะเนี่ยโคโรโบเจ็ดสิบใบ ไม่รู้มีอะไรแจกหรือเปล่าเหมือนเห็นกิจกรรมอะไรอีกแวบๆนะเป็นของกิจกรรมไทยอีกนะยังไม่ได้ไปดูเลยนะครับ อ่ะใครได้ตัวอะไรมาบอกกันหน่อยเข้าเกมเป็นตัวอะไรร่างอะไรตู้ใหม่มายังไม่มีเทคนิคไม่มีสูตรเลยเลยนี่ไงโอ้โหอะไรวะเนี่ย ไอดีหลักเหรอ อ่ะขออีกสักสิบใบแล้วกัน โอ้โหอ่ะอยากได้นะอยากได้นะ อ่านะครับเผื่อแบบมาเปลี่ยนหน้า combo บ้างเบื่อหน้าทีมเดิมอย่างเงี้ยอ่ะหรือได้ตัวซ้ำๆไม่เป็นไรทำเก้าดาวบวกไปอีกชุดหนึ่งโอ้โหเนี่ย โอ้โหมืดเนี่ยเอาจริงๆนะส่วนใหญ่ผมก็หน้ามืดเหมือนกันนะเพราะว่าผมจำได้ว่าในทุกๆรอบเนี่ยผมมักจะเปิดได้แสงมากกว่าแต่ว่ามันต้องมีมันต้องมีเชื่อว่าต้องมีบาง ไอ ดี ที่แบบว่าอ่าโชคดีนะครับได้มืดมากกว่าของผมก็มี ไอ ดี มันเยอะ อ่าแล้วแต่ ไอ ดี ครับแล้วแต่จังหวะแล้วแต่ดวง นี่ไงไม่ออกเลย มาเปิดกันต่อ ไอ ดี สองครับ ไอ ดี แบบสุดเกลือเกลือสุดๆนะครับก็ยังต้องมาเปิดคือด้วยความที่ว่า ไอ ดี นะผมยังไม่เคยมีเกียร์ตี skill โดนแน่นอนครับแล้วเดือนหน้า collabo มันมีด้วยไงเออนะครับฉะนั้นเนี่ย ruby ผมก็ต้องกลั้นใจจริงๆนะครับ ruby จะต้องเอาไปลุ้นเกียร์นะครับส่วนตัวกาชาเนี่ย ตามสภาพแล้วกันนะเพราะว่าเหมือนจะเหลือน้อยมากครับอ่ะมืดที่ต้องการครับอ่า ไอ ดี เนี้ยถ้าผมอยากได้แบบจริงจังเนี่ยผมจะอยากได้ตัวของพิชเชอร์นะครับเพราะว่าอ่า combo ตัวหนืดด้วยนะครับกระปูอ่า combo ตัวหนืดนะอ่ะอยากได้สองตัวนี้เป็นหลักนะครับส่วนนี้ทางด้านหนืด ไอ ดี นี้ผมไม่ค่อยได้ใช้ โอ้โหมืดก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะ ไอ ดี นี้อ่ะมาดูกันครับ ยี่สิบใบอ่ะยี่สิบใบ เดี๋ยวเปิดหมดเลยเดี๋ยวเนี่ย คือกบม่วงมันเหลือเยอะนะคือเพราะว่าพอกบม่วงผมมีครบเนี่ยถ้าตัวได้มาแล้ว max อะมันก็แบกทีมได้ครับทีมก็พัฒนาขึ้นแน่นอน เอาปู่มาได้ไหมนี่ครับปู่ ปู่ป้องสิ <laughs> โอ้โหอ่ะผมเปิดหมดดีไหมเนี่ย อ่ะเปิดหมดไปแล้วเดี๋ยวไปลุ้นนะครับในส่วนของอ่า Ranger Point นะครับ ใน part นะไปลุ้นเอาเพิ่มเติมได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นอ่ะ collabo เดี๋ยวเดี๋ยว collabo ก็มีแจกนะอ่า collabo ก็มีเอ้ยแต่ collabo ไม่แน่อ่าโดยปกติเนี่ยกิจกรรม collabo มันจะแจกเป็นตั๋วใช่ไหมอ่าแชร์รวมยี่สิบใบครับมีแค่ของอ่าเดือนที่แล้วอ่ะเดือนเดียวอ่ะเพราะว่ามันเป็นปีใหม่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจหรือว่าเกมแจกตั๋วไปเยอะแล้วเขาเลยเปลี่ยนเป็น ruby อันนี้ผมไม่รู้นะอ่าเพราะว่ามันเป็นแผนของปีใหม่นะครับก็เลยไม่รู้ว่า อ่ากิจกรรม collabo แชร์รวมเนี่ยสุดท้ายจะเปลี่ยนเป็น ruby ไปเลยไหมอ่าหรือว่าจะเป็นตั๋วกาชาอยู่ อ่าเดี๋ยวต้องรอดูนะเพราะเรื่องของการแจก ruby เนี่ยเป็นดราม่าตรงที่ว่า <laughs> แจกเยอะเกมปิดแจกเยอะเท่ากับเกมปิดนะเอออันนี้ผมเลยไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ่าแต่ผมว่าอยากให้แจกเป็นตั๋วมากกว่าเพราะผมมันจะเน้น Ranger เป็นหลักคือเกียร์ไม่เป็นไรครับ Ranger ตัวดีใส่เกียร์ง่อยๆก็ก็เล่นได้นะอ่าผมมองว่า ถ้าสมมุติแบบเรามีเกียร์ดีมากๆแต่ไม่มี Ranger อันนี้ต้องมองลองมองมุมนี้นะสมมุติว่าไม่มี Ranger จริงๆเลยมีแต่เกียร์โหดๆเนี่ยมันก็ยกระดับได้นะอ่านะครับแต่ผมจะชอบ Ranger มากกว่าเพราะว่าเกียร์อย่างน้อยๆเนี่ยอ่าเกียร์ฟรีเกียร์เกมแจกเนี่ยมันก็สามารถทำให้ Ranger ก็โหดได้อยู่เหมือนกันอ่าอันนี้แล้วแต่นะไม่ผิดไม่ผิดเลยทั้งสองทาง แต่ของผมเนี่ยด้วยความที่ว่าทำช่องด้วย อ่ารีวิวเกียร์จะไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่คนจะไม่ค่อยสนใจเพราะว่าเปิดเกียร์ไม่ค่อยได้แต่ Ranger ส่วนใหญ่เนี่ยมันเห็นไงเกียร์เนี่ยถ้าไม่กดเข้าไปดูมันก็ไม่เห็นเกียร์ใช่ไหมอ่าแต่ Ranger คือมันเห็นนะครับ โอ้ย โอ้ยอยากได้ combo ตัวเนิร์ดใช่ไหมมาครับ combo ตัวเนิร์ดแต่เป็น รถขนก็ยากโอ้ ไอ ดี สองไม่ปั้นครับผมไม่ปั้นนะ ไอ ดี นี้ผมน่าจะไม่มีตัวนี้อ่ะเป็น combo ตัวหนืดนะไม่ปั้นครับเปลืองเปลืองกบนะอ่ะแม้ว่ากบจะเยอะมากๆนะครับ ห้าสิบหกตัวนะโอ้ออกนะแต่ออกตัวนี้ก็แบบว่าเฮ้ย มาเปิดกันต่อ ไอ ดี สามนะครับอ่ะ ไอ ดี สุดท้ายของคลิปนี้ครับเดี๋ยวไปวางแผนก่อนนะ อ่านะครับว่า ไอ ดี อื่นๆนะครับผมอยากได้ตัวอะไรบ้าง กบกับตั๋วนะครับสำคัญนะเพราะว่าแบบอ่ะแต่จริงๆในนั้นมันมีหลายตัวนะประเภทแบบเวลร้อยสี่สิบแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้นะครับอ่ามูลเยลลี่ลำนำอย่างนี้เวลร้อยสี่สิบเนี่ยแค่ไปเล่นด่านยากเอามาช่วยลำนำครับเจมม่วงเอามาช่วยเปลี่ยนร่างนะอลิสติกิตัว reset skill นะครับอ่าตัวของมูลหุ่นไลกานะครับเวลร้อยสี่สิบไอดีครับผมก็ใช้เวลร้อยสี่สิบเนี่ยก็ยังเล่นได้อยู่นะอ่าโยมิอย่างนี้นะสล็อตเออมีหลายตัวเหมือนกันนะครับพิชเชอร์ก็ reset เอ้ยก็หลายตัวอยู่เหมือนกันนะประเภทแบบเวลร้อยสี่สิบแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยคือเหมือนตู้เนี้ยตัวเวลร้อยสี่สิบจะเยอะนะอ่าเพราะว่ามันเป็นลักษณะของ Ranger ตัวป่วนนะครับแล้วก็อ่าใส่เกียร์ปล่อยตัวไวเอาออกมาแบบช่วยป่วนนะครับใช้ skill นะครับอ่ะ ไอ ดี นี้เดี๋ยวผมขอดูนิดนึง ไอ ดี สามเนี่ยตู้แสงผมไม่ได้เปิดอะไรเลยนะครับเนื่องจากว่า มันมีตัวแสงเนี่ย ทะลักทีมเลยนะครับ ส่วนมืดนะครับ อ่ะเดี๋ยวโชว์แสงหน่อยขิงหน่อยนะ ไอ ดี นี้เป็นเหมือน ไอ ดี ใส่ฟรีของผมเนี่ยที่ดวงดีเป็นอันดับต้นๆนะติดหนึ่งในสามของ ไอ ดี ผมอ่ะ จริงๆเนี่ยถือว่าแบบดวงดีมากๆอ๋ออยากได้อนุบิสแต่ว่าไม่ออกนะครับวันนี้มายากลก็มีแต่ว่าไม่ได้ปั้นนะอ่ะมืดผมอยากได้ปู่ นี่เจตนารมณ์นะครับอ่ะพิชเชอร์นะ อ่าพิชเชอร์ปู่ ไอ้ไว้อ่ะพวกนี้ถ้าเกิดได้มาผมจะปั้น max นะครับ โอเคมาลุ้นกันครับ สามตัวที่ต้องการอ่ะตกกระชาเพียบเลยนี่ซื้อเพิ่มเลยครับใบหนึ่งก็ซื้อนะ อ่ะซื้อครับ ถือว่าถือโชคถือรางอ่ะซื้อกบด้วยอ่ะยังไม่ได้แลกเลยเดือนนี้ นี่ อ่ะสองร้อยสิบใบนะ แต่เป้าหมายก็เป็นโคลาโบนะครับ คือด้วย ไอ ดี เนี้ย อ่าผมรีวิวล่าสุดไปแล้วนะครับใช้แสงมืดน่ะแปดตัวครับโคลาโบสองตัว เออเดี๋ยวต้องปรับลงปรับทีมบ้างนะ เพราะว่า ไอ ดี เนี้ยเหมือนดวงจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในรอบโคลาโบนะครับแต่ก็โชคดีตรงที่ว่าเวลาได้ก็ได้ตัวเป้งอยู่เหมือนกัน อ่าอันนี้คือจุดดีของ ไอ ดี ที่แบบดวงดีมากๆนะคือแบบว่าเปิดไม่ค่อยได้แต่พอได้ปุ๊บเนี่ยไปได้คู่เทพอ่าหรือไม่ได้แบบตัวเก่งสุดของรอบนั้นๆเนี่ยหรือไม่ได้ตัวที่แบบมี combo ดีๆนะครับอ่าแบบนี้ก็จะใช้งานกันได้ยาวๆหน่อยนะ อ่ะก็ยังเปิดน้อยอยู่ดีครับไม่เปิดเยอะนะครับ เพราะดูนะครับผมไม่แน่ใจใน ในตู้อยู่เหมือนกัน อ่ะแต่ว่ายังไงของมันต้องอยู่ในตู้นะอย่างที่บอกครับไม่มีครับที่แบบของไม่มีอยู่ในตู้เพราะคนอื่นเขาก็เปิดได้กันเพียงแต่ว่าเราอาจจะเป็น จังหวะผู้โชคร้ายในช่วงเวลานั้นๆไหม อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนไปเปิดโอ้ยมาแต่ว่าเป็นเบสบอล โอ้โหก็ออกอยู่เหมือนกันนะ มีไอดีหลักกับเกลือครับไม่ออกเลยครับไอดีสองก็เกลือแหละนะออกรถเข็นขยะใครจะอยากได้ได้มาก็เหมือนได้ห้ารูบี้นะเพราะว่าเดี๋ยวเอากบแดงปั้นครับอ่าไอดีเล่นนานก็จะมีกบเยอะนิดนึงครับไอสองรอบพอ ก็ไม่ปั้น max นะไอดีนี้นะครับ อ่าเบสบอลครับก็ไม่ได้ใช้อะไรพิเศษละมันไม่ได้ตัวที่แบบว่าโหดมากๆนะครับ คือว่าใช้ได้แหละนะแต่มันก็ไม่ได้ โหดอะไรมากมายชนิดที่ว่าต้องลงทุนใช้กบปั้นนะครับ อ่ะสามตัวที่ต้องการจะออกไหม อ่าออกหน่อยปูทิเชอร์ไอไว้มาเพราะไอดีนี้เนี่ยถ้าเกิดเล่นจริงๆเนี่ยอ่าสัปดาห์ที่แล้วไปจบ Master สามนะ โอ้เอาอีกหน่อยแล้วกันแถมแถม อ่าจบ Master สามได้นะครับ ไอ ดี นี้นะเพราะว่าเกมตั้งรับก็โอเคนะครับ คือเกียร์ช่องกลางจะเปราะบางไปหน่อยแต่ว่า Ranger ตัวดีนะอ่ากับเกียร์มีโดนแน่นอนเยอะนะครับอ่าเราเล่น Master สามได้อยากจะยกระดับขึ้นไปอีก นี่ไง ด้วยโคนี่เล่นน้ำเหรอไม่ได้นะ เอาดีๆกว่านี้หน่อยโอ้โห มันไม่ออกอ่ะ คือตัวมันเยอะไง ก็อย่างที่บอกครับผมว่าทุกคนไม่ทุกคนนี่น่าจะจำนวนมากๆทุกคนมันก็เกินไปมันต้องมีคนที่โชคดีบ้างนะ เนี่ยอย่างเงี้ยนะคือนะครับตัวได้แล้วมักจะได้ซ้ำแต่ว่าไอการได้ซ้ำของแพทเก้าดาวเนี่ยมันยังถือว่าโชคดีนะอย่างสมมติเงี้ยอ่ะผมได้บาล็อกซ้ำเนี่ยมันก็ตีบวกมาอีกเป็นทีละชุดทีละชุดทีละชุดนะครับ อ่ะวันนี้วันศุกร์พอดีใช่ไหม นี่นะครับอ่ะกบเก้าดาวครับ อ่ายัดให้ดูกันไปเลยครับวันนี้มันตีบวกด้วยนะครับ อ่าหมดแล้วโอเคนะครับนี่ของผมเนี่ย อ่าเลือกใช้บริการครับบาวล็อกนะครับกับตัวของ อ่าไก่ทอง max สองตัวอ่าเรียกได้ว่าเป็น damage โหดสองตัวนะพออยู่ในทีมเนี่ยมันก็เลยแบบว่าถือว่าค่อนข้างจะช่วยได้เยอะนะครับอ่ะก็โอเคนะใครเปิดกาชาครับขอให้โชคดีให้ได้ Ranger ตามที่ต้องการมาบอกหน่อย ว่าเข้าเกมเป็นตัวอะไรร่างอะไร แล้วก็ได้ตัวอะไรกันบ้างนะครับอ่ะส่วนคนที่ ruby หมดตัวกาชาหมดนะครับอ่ะอยากเติมอ่า ruby นะครับอยากตำแพ็คนะแพ็คก็ยังน่าโดนนะอ่าแบบที่ลุ้นน้อยๆหน่อยนะตู้แสงตู้อ่าแพ็กเกจนะครับแสงมืดนะอ่ะก็รีวิวไปแล้วนะครับก็ไปเติมกันที่ร้านลุงยุทธ Channel ได้เลยครับราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมนะครับ ไอ ดี ผูกอะไรก็เติมได้หมดนะ ไลน์ Facebook Google Apple ครับเติมได้หมดเลยครับเติมถูกมีแค่ iOS นะแต่ว่าบริการพิเศษจากร้านลุงนะสำหรับ Android ทั้งหลายนะอ่าให้ลุงจัดการได้เลยครับ Ruby เติมเยอะลดเยอะเปิดกาชาได้เลยฝากลุงเปิดได้เลยนะครับส่วนแพ็คต่างๆกดรับได้เองนะอะไรที่เกี่ยวกับ Ruby ครับให้ลุงจัดการให้ เป็นธนาคารรูบี้ครับแต่ว่าต้องเติมจากร้านลุงเท่านั้นนะครับส่วนใครเล่นเกมกันในหน้า Black Clover Mobile นะครับก็เติมได้เช่นเดียวกันนะราคาถูกนะครับก็ดูรูปตามนี้นะแล้วก็ไปเติมกันที่ร้านได้เลยครับอ่ะเดี๋ยวแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมครับอ่ะชอบก็รีบจัดนะใครทักไปแล้วเงียบก็ add ไลน์ไปหนึ่งช่องทางครับที่ลุงเก้า at sign ลุงเก้าแปดแปดนะครับอ่ะขอให้โชคดีนะขอให้ได้ Ranger ตามที่ต้องการนะครับส่วนใครอยากได้เกียร์ก็ยังน่าเปิดนะเพราะว่าเกียร์อ่าแซ่มังกรนะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะโหดมากๆอ่าแต่ว่าปัญหาคือจะออกหรือเปล่าแค่นั้นเองนะแต่เดี๋ยวคงจะลุ้นสักหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นเกียร์โดนแน่นอนที่ใช้ดีนะครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ